สวัสดีครับเพื่อนๆผมตั้มนะครับจากช่อง Bitcoin ลงทุนบอยช่องที่จะพาคุณเข้าสู่โลกของ Bitcoin และ Cryptocurrency ที่ต้องรู้ทันวันนี้เรามีข่าวร้อนๆเกี่ยวกับเงินเฟ้อของสหรัฐอเมริกาที่เพิ่งประกาศออกมานะครับและการยื่นขอสวัสดิการการว่างงานที่สูงที่สุดนับตั้งแต่เดือนสิงหาคมปีที่แล้วมาดูกันนะครับว่าข่าวนี้มีผลอย่างไรกับตลาดบ้างอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดแชร์เพื่อไม่ให้พลาดเนื้อหาดีๆแบบนี้ทุกวันนะครับก่อนอื่นขอย้ำไว้ก่อนนะว่าวิดีโอนี้ไม่ใช่คำแนะนำทางการลงทุนทุกข้อมูลที่นำเสนอเป็นเพียงความรู้ข่าวสารและแชร์มุมมองเท่านั้นนะครับภาพรวมตลาดก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นในหน้าจอนี้นะในรอบเจ็ดวันที่ผ่านมานั้นเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเห็นสีเขียวนะครับ Bitcoin เขียว Ethereum เขียว บี เอ็น บี เขียว Solana เขียวนะครับ Dogecoin เขียว Tron นะเขียวนะครับทันแดงนะ เอด้าแดงนะ Polkadot แดงนะ ก็ลิงก์ครับแดง ก็ต้องติดตามดูกันต่อไปนะครับแต่ว่าวันนี้เองนั้นเนี่ยมีเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานั้นเนี่ยมี รายงานนะจากทางกระทรวงแรงงานสหรัฐอเมริกานะเปิดเผยอัตราเงินเฟ้อหรือ ซี พี ไอ ในเดือนกันยายนนะเพิ่มขึ้นนะ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะเมื่อเทียบกับเดือนก่อนหน้านะทำให้เงินเฟ้อรายปีอยู่ที่ สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่ก็แสดงให้เห็นถึงการเพิ่มขึ้นของราคาสินค้าและบริการในเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกานะครับซึ่งส่งผลต่อความเชื่อมั่นของนักลงทุนนะครับ ข่าวนี้ถือเป็นจุดที่น่าสนใจนะเพราะสัญญาณเป็นสัญญาณนะว่าเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกายังคงเผชิญแรงกดดันจากราคาที่เพิ่มขึ้นอยู่นะครับโดยเฉพาะในหมวดอาหารที่ราคาขึ้นไปถึง ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ และค่าเช่าบ้านนะเพิ่มขึ้นไป ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะนอกจากนี้อัตราเงินเฟ้อพื้นฐานหรือว่าตัว Core ซี พี ไอ นั้นเนี่ยก็เพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับทำให้อัตรารายปีอยู่ที่ สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งสูงกว่าคาดการไว้ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับแสดงให้เห็นว่าแรงกดดันทางราคายังมีอยู่ในระบบเศรษฐกิจนะครับ จากรายงานนี้นั้นเนี่ยแสดงให้เห็นว่าอัตราเงินเฟ้อยังมีแนวโน้มนะที่ระดับ คงตัวนะที่ สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ อยู่นะครับในขณะที่ราคาพลังงานลดลง หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะทำให้ตลาดเองก็ค่อนข้างมีความกังวลว่าเฟดอาจจะยังไม่สามารถควบคุมเงินเฟ้อให้กับให้กลับไปสู่เป้าหมายที่ สองเปอร์เซ็นต์ ได้ในเร็วๆนี้นะครับ โดยเฉพาะเมื่ออัตราเงินเฟ้อพื้นฐานยังอยู่ที่ สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็แสดงให้เห็นว่าแรงกดดันทางราคาทางราคานั้นเนี่ยยังไม่ได้ลดลงอย่างชัดเจนนะครับ หลังจากมีการตลาดประกาศตัวเลขออกมานั้นเนี่ยตลาดเองนะก็มองว่า มองว่า แปดสิบ แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ยังมองว่าจะมีการลดดอกเบี้ย ยี่สิบห้า basis point ในการประชุมของเฟดวันที่ เจ็ด เดือนพฤศจิกายนอยู่นะครับ แต่ก็ยังมีเริ่มจะมีเปอร์เซ็นต์ที่ค่อนข้างจะดูมากขึ้นนะเท่าที่ผมติดตามดูเนี่ยทุกๆวันว่าอาจจะไม่ลดก็ได้นะครับล่าล่าสุดตัวเลขตรงนี้นะถ้าเรากลับไปดูเมื่อเอ่อเกือบเดือนที่แล้วนั้นเนี่ยตรงนี้เป็นศูนย์ด้วยซ้ำนะเมื่อเมื่อประมาณสัก สองสาม สัปดาห์ที่แล้วนะ หรือเมื่อย้อนกลับไปดูสัปดาห์ที่แล้วนั้นเนี่ยยังเป็นหลักหน่วยอยู่นะแต่ตอนนี้นะเนี่ย สิบสามเปอร์เซ็นต์ มองว่าเฟดอาจจะไม่ลดดอกเบี้ยก็เป็นได้นะครับ ในมุมมองของผมเนี่ยการที่อัตราเงินเฟ้อเพิ่มขึ้นมา ถึง สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับและการยื่นขอสวัสดิการว่างงานพุ่งสูงขึ้นนะครับ สองแสน ห้าหมื่นแปดพัน รายนะก็แสดงให้เห็นเหมือนกันนะว่ายังมีความเสี่ยงนะใน ตลาดแรงงาน อยู่เหมือนกันนะครับ ซึ่งหมายความว่าอัตราการว่างงานที่สูงขึ้นอาจทำให้การฟื้นตัวของเศรษฐกิจ ของสหรัฐอเมริกาช้าลงและยังส่งผลให้แรงกดดันทางด้านการเงินยังคงมีอยู่นะครับนอกจากนี้อัตราเงินเฟ้อพื้นฐานที่อยู่ที่ สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ นั้นเนี่ยยังเป็นตัวชี้วัดนะว่าแรงกดดันทางราคานั้นเนี่ย ยังไม่ได้ลดลงอย่างที่หลายคนคาดหวังเอาไว้ด้วยนะ ส่วนราคานะของตัว Bitcoin เองนะครับ จริงๆถ้าเราดูตามข้อมูลทางสถิตินะครับจะก็จะสังเกตเห็นว่าเดือนในเดือนตุลาคมนั้นเนี่ยส่วนใหญ่ในอดีตที่ผ่านมาก็จะเป็นการจบนะครับที่ เป็นบวกนะในเดือนตุลาคมราคา ช่วงปลายเดือนเนี่ยนั้นเนี่ยสูงกว่าราคาต้นเดือนนะครับ แต่ก็ยังประมาทไม่ได้นะเพราะว่าเราอยู่ในช่วงที่ดอกเบี้ย กำลังจะลดลงนะครับ ซึ่งอย่างที่ผมแชร์มาตลอดนะในปี สองพันสิบเก้า นั้นเนี่ยก็เป็นช่วงนะที่มีการลดดอกเฟดมีการลดดอกเบี้ยเหมือนกันนั้นเนี่ย เราก็จะสังเกตเห็นนะว่า ในช่วงที่มีการลดดอกเบี้ย ครั้งแรกนะครับก็คือประมาณช่วงนี้ นะช่วงที่มีการลดดอกเบี้ยครั้งแรกกันเนี่ยเราสังเกตเห็นว่าก่อนหน้านั้นนะครับตัวราคาของตัว Bitcoin เนี่ยเป็นแท่งเขียวนะพุ่งสูงขึ้นไปนะ แต่พอลดดอกเบี้ยเสร็จปุ๊บนะเป็นแท่งสีแดงสามสัปดาห์ติดต่อกันเลยนะ จุดนี้จุดนี้นะ จนมาแตะที่เส้น ยี่สิบ weekly moving average นะครับ ตอนนี้เองนั้นเนี่ยดูเหมือน จะยังเป็นแพทเทิร์นที่ค่อนข้างคล้ายกับในปี สองพันสิบเก้า อยู่นะเรามีการลดดอกเบี้ย เฟดมีการลดดอกเบี้ยครั้งแรกไปแล้วนะแล้วก็ก่อนหน้าก่อนหน้านั้นเนี่ยเราเห็นราคาของตัว Bitcoin พุ่งสูงขึ้นไปนะ และก็หลังจากมีการลดดอกเบี้ยนั้นเนี่ยเป็นแท่งสีแดงนะ สองแท่งสองสัปดาห์นะ สัปดาห์นี้นั่นเนี่ยก็เหลืออีกประมาณ ไม่ถึงสามวันนะครับก็จะครบสัปดาห์นี้แล้วเนี่ย ดูเหมือนว่า ถ้าดูถ้าดูตอนนี้เนี่ยดูเหมือนว่าราคาก็เป็นแท่งสีแดงอยู่นะครับ ดูเหมือนจนถึงตอนนี้นั่นเนี่ย แพทเทิร์นของราคาตัว Bitcoin เนี่ยยัง ดูเหมือนจะคล้ายๆกันในปี สองพันสิบเก้า อยู่นะในช่วงที่มีการลดดอกเบี้ยนะครับ มากกว่าที่จะคล้ายนะกับข้อมูลทางสถิติว่า เดือนตุลาคมนั้นเนี่ยเป็นเดือน ที่เขียวนะ แต่ก็ยังเหลืออีกประมาณสองสัปดาห์กว่านะครับจะหมดเดือนตุลาคมก็ยังต้องลุ้นกันต่อไปนะครับ ซึ่งผมคิดว่าจุดหนึ่งที่ทำให้ดูแตกต่างนะจากเดือนจากปี สองพันสิบเก้า ก็คือเราอาจจะต้องเห็นแท่งเขียวนะครับแล้วก็ราคานั้นเนี่ยอาจจะอยู่ปิดเหนือเส้น ยี่สิบ week เอส เอ็ม เอ เส้นสีแดงตรงนี้ตอนนี้ที่ตอนนี้ราคาอยู่ที่ หกหมื่นสองพัน เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ บี ที ซี นะครับ ส่วนข้อมูล อาร์ โอ ไอ นะของตัว Bitcoin ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับเส้นสีส้มตรงนี้นะเทียบ กับในปี สองพันสิบหก นะครับแล้วก็ปี สองพันยี่สิบ ซึ่งเป็นปี halving และเป็นปีเลือกตั้งประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาด้วยเหมือนกันนั้นเนี่ยดูเหมือนว่าจนถึงตอนนี้ จะไปในทิศทางเดียวกันอยู่นะครับจะสังเกตเห็นว่า ตั้งแต่ช่วงต้นปีนั้นเนี่ยส่วนใหญ่ในช่วงแบบนี้เนี่ยก็จะเป็นช่วงที่ราคาย่อตัวต่ำลงนะครับ นะก็คืออย่างปีนี้ สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยเราเห็น การทำจุดสูงสุดที่ต่ำลงนะมาตั้งแต่เดือนมีนาคมแล้วนะ ซึ่ง นั่นก็คือแพทเทิร์นนะที่ยังคล้ายกันอยู่นะครับระหว่าง ปี สองพันยี่สิบสี่ สองพันสิบหก แล้วก็ปี สองพันยี่สิบ นะครับ โอเคนั่นก็เป็นข้อมูลนะที่อยากจะเอามาแชร์ให้เพื่อนๆฟังวันนี้ครับหากเพื่อนๆอยากได้รับข่าวสารและการวิเคราะห์เพิ่มเติม นะครับเกี่ยวกับ Bitcoin และสกุลเงินดิจิตอล Altcoin นะครับหรือ Macroeconomic สามารถลงทะเบียนใส่อีเมลของคุณได้ที่ลิงก์ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับและอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดแชร์วิดีโอนี้เพื่อที่เราจะได้ เติบโตนะครับแล้วก็ ติดตามตลาดไปด้วยกันนะ ขอบคุณที่รับชมนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ